บอกลาไขมันกระตุ้นการเผาผลาญด้วย ห้า สิ่งนี้ค่ะ Take Care Plus ดูแลกันและกันสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของระบบการเผาผลาญนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆว่าระบบการเผาผลาญเราผิดปกติแล้วหรือเปล่า อย่างแรกเลยก็คือเรากินน้อยแต่ว่าน้ำหนักกลับเพิ่มขึ้นผิดปกติหรือเปล่า อย่างที่สองนะคะ พยายามลดน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักตัวก็ไม่ลดลงสักที อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าระบบการเผาผลาญของเราเริ่มผิดปกติแล้วนั่นเองค่ะห้าสิ่งที่ควรทำสำหรับกระตุ้นระบบการเผาผลาญของร่างกายนะคะ ในคนลดน้ำหนักนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้ทานอาหารให้ปกติค่ะ อย่างงดอาหารนะคะ เนื่องจากว่าการงดอาหารเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญขั้นพื้นฐานของร่างกายลดต่ำไปด้วย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนที่ลดน้ำหนักค่ะ น้ำหนักจะลงไปถึงจุดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะนิ่งไม่ลดลงอีกเลยนะคะ เป็นเพราะว่าระบบเผาผลาญของร่างกายขั้นพื้นฐานเนี่ยลดลงไปด้วยนั่นเองค่ะและในคนที่ตัดข้าวแป้งเพื่อลดน้ำหนักนะคะ น้ำหนักที่หายไปเนี่ยเป็นน้ำหนักของน้ำและกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ไม่ใช่น้ำหนักไขมันที่เราต้องการ อย่างที่สองที่แนะนำเพื่อให้ระบบการเผาผลาญเราดีนะคะ นั่นก็คือการทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากไข่ ปลา หมู หรือว่าเนื้อไก่ต่างๆ ก็สามารถทานได้ค่ะ เนื่องจากการทานโปรตีนนะคะ จะไปกระตุ้นให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างที่สามนะคะ อาหารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ก็จะมีชาเขียวค่ะ มีสารสำคัญที่ชื่อว่า อี จี ซี จี ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในชาเขียวนะคะ มีคำแนะนำให้ดื่มอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันค่ะ โดยจะต้องเป็นชาเขียวที่ไม่ใส่นมหรือว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยของญี่ปุ่นเพิ่มเติมค่ะ พบว่าการทานชาเขียวคู่กับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ไม่ว่าจะเป็นส้มหรือว่ามะนาวนะคะ จะมีสารนารินจินและเอสเพอริดีนนะคะ ก็จะยิ่งไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญให้กับร่างกายได้ค่ะ อาหารอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นกาแฟดำค่ะ ซึ่งมีสารคาเฟอีนก็ช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญของร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆนะคะ ที่มีข้อมูลว่าช่วยกระตุ้นการเผาผลาญให้กับร่างกายด้วย ไม่ว่าจะเป็นพริก พริกไทยดำ ลูกกระวานก็สามารถช่วยได้ค่ะ สำหรับอาหารพวกนี้นะคะ ก็จะไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญให้กับร่างกายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่สี่นะคะ การออกกำลังกายนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เรียกว่าฮิตนะคะ จะเป็นการออกแบบหนักสลับกับแบบเบาในระยะเวลาสั้นๆค่ะ จะยิ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญให้กับร่างกายได้ค่ะ อย่างที่ห้าที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ มีงานวิจัยที่พบว่าเมื่อเราอดนอนนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายเราลดลงได้ค่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ ลองสังเกตดูว่าร่างกายเรามีการเผาผลาญเริ่มผิดปกติแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญกันด้วย ห้า ขั้นตอนที่ได้กล่าวไปค่ะ สำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน สวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน